อันยอง วันนี้เราจะมาติ่งซีรีส์กัน มีพระรองที่ damage รุนแรงมานำเสนอด้วย จะมีคนที่เพื่อนๆ list ไว้ในใจไหม ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ เริ่มจากคนแรกค่ะ คิมซอนโฮ ที่รับบทเป็นฮันจีพยอง จากเรื่อง Start Up บอกเลยว่าแอบเชียร์พระรองเรื่องนี้สุดใจ มีทั้งความอ่อนไหวและก็รักยิ้มที่ทำให้ใจละลาย และคนต่อมานะคะคือฮวังอินยอบที่รับบทเป็นกูจาซองจากเรื่อง Eighteen Again คนนี้จะบอกว่าถึงร้ายก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะ จะบอกว่าออร่าพุ่งมากๆ คนต่อมานะคะคือคังฮานึนที่รับบทเป็นองค์ชายวังอุกจากเรื่อง Moon Lover จะบอกว่าเรื่องนี้พระรองขโมยหัวใจสุดๆ แต่จะให้แสนดีไปตลอดก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่ได้ใจเธอก็ขอแอบร้ายกันบ้างเนาะ คนต่อมานะคะก็คือดีแจอุกที่รับบทเป็นแพ็คยองจากเรื่อง Extraordinary You พระรองเรื่องนี้จะมาในลุค bad boy ถึงจะชอบทำร้ายจิตใจนางเอกแต่ในใจลึกๆแล้วก็แอบชอบเขา คนต่อมานะคะก็คือยูจุนยอนที่รับบทเป็นจองวันจากเรื่อง Reply 1998 บอกเลยว่าเรื่องนี้ใครไม่ดูถือว่าพลาดมาก เพราะไม่ว่าพระรองจะทำดีแค่ไหนเนี่ย สุดท้ายถ้าคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี คนต่อมานะคะก็คือจองเฮอินที่รับบทเป็นฮันอูทักจากเรื่อง While You Were Sleeping จะบอกว่าพระรองเรื่องนี้ทั้งแสนดีเอาใจใส่เก่ง มองมุมไหนก็ดูน่ารักยิ้มทีเนี่ยใจละลายไปหมด คนต่อมานะคะก็คืออีโดยอนที่รับบทเป็นโกชองยองจากเรื่อง Hotel Del Luna รับบทเป็นหนุ่มหิ่งห้อยที่มาพร้อมกับออร่าจนทำให้ทุกคนเนี่ยโดนตกแล้วก็ยอมเทใจไปทันที ต่อมานะคะ คนสุดท้ายก็คืออันฮโยซอฟที่รับบทเป็นยูซานจากเรื่อง Dirty But 17 ถึงจะดูเป็นเด็กที่บ้าพลังเฮฮาไปวันๆแต่เด็กก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะถ้าคิดว่ายังมีพระรองในดวงใจแล้วก็ยังไม่มีอยู่ใน list นี้ ลองเม้นมาบอกกันหน่อยนะว่ายังมีใครที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยใจละลายได้อีกบ้าง ยังมีคลิปเกี่ยวกับติ่งอีกเยอะเลย อย่าลืมกด follow แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ